สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ ตามมาชมความน่ารักของน้องเอลซ่านะครับ พ่อควานอาบน้ำเสร็จน้องเอลซ่าเล่นดินต่อเลย ดู <laughs> พ่อควานอาบน้ำให้เอลซ่าเสร็จเมื่อกี้นะครับ ถูแปรงอย่างดีเลยตรงนี้เปียกหมดเลยนะครับ เอลซ่าเล่นดินทรายใหญ่เลยนะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ใจดีด้วยนะครับผม ครับผมอยู่กับพ่อควานครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีน้องๆที่น่ารักนะครับ สวัสดีครับ อ่า พี่หมีไปไป พี่หมีไป อ่า ซื้อกับข้าวนะครับ <laughs> พี่หมีไปซื้อกับข้าว ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกินข้าววันนี้ อ่า สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมกลับสวัสดีนะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักเนาะ สวัสดีพี่ๆใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะครับ ผมพามาชมความน่ารักของน้องเอลซ่ากับบรรยากาศ นะครับ ตอนเย็น อ่า ที่หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านท่าม่วงเนาะ ตำบลท่าม่วง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว อาบน้ำตอนเย็นเสร็จ พ่อควานอาบให้ตรงนี้นะครับ ยังเปียกๆอยู่เลยนะครับ ถูแปรงให้อย่างดี <laughs> พ่อควานถูแปรงให้อย่างดีนะครับ อาบน้ำใส่ยางถูแปรงให้นะครับ ขัดตัวดำเงาวุบเลย นะครับ <laughs> เอลซ่าต่อด้วยเล่นดินทรายนะครับ สปาหน่อย สปาทรายซะหน่อยนะครับ อ่า TikTok ดูแบนดูแบนดูไม่ได้ดูใครครับผม สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักนะครับ สวัสดีคุณแม่ อ่า สวัสดีพี่ตุ๊กนะครับ ผม สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีพี่ตุ๊กนะครับ พี่ตุ๊กจ๋ากินข้าวหรือยังเนาะนะครับ ทานข้าวหรือยังนะครับ มื้อเย็นนี้ได้อะไรทานมื้อเย็นเนาะนะครับ อ่ะกับบรรยากาศนะครับ ยามเย็นๆเนาะ ที่อ้อมกอดบ้านนานะครับ อ้อมกอดบ้านเกิดนะครับ ที่บ้านท่าม่วงนะครับ ก็ พามาชมความน่ารักของน้องเอลซ่านะครับ กับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ หลังจากที่ นะครับพ่อควานอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้ว <laughs> น้องก็จะประมาณนี้เลย <laughs> โอ้นะครับ ชักดิ้นชักงออยู่ตรงนี้แหละ เอลซ่าไม่ไปไหนนะครับ เนื่องจาก อ่า ดินตรงนี้นะครับ ผม อ่า ดินตรงนี้เนาะ นะครับ อ่า พ่อควานนะครับ จะเป็นดินทรายนะครับ อ่า พี่พี่ เอฟ ซี สังเกตดูดีๆนะครับ ไม่ใช่ดิน อ่า ดินทุ่งนานะครับ ตรงนี้ เนื่องจากตอนฤดูตอนฤดูฝนที่แล้วนะครับ เราไม่สามารถใช้ใช้ดุง อ่า ดินทุ่งนาได้ นะครับ เพราะ อ่า ไม่ ยังไม่มีดินทุ่งนา เนื่องจากยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับ พ่อควานก็ต้องอาศัยดินทรายให้กับน้องนะครับ เนื่องจากดินทรายค่อนข้างที่จะเย็น นะครับ ถ้าอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำขัดตัวให้น้องเสร็จแล้วน้องก็จะเล่นประมาณนี้เลย มีผลไม้ให้น้องเอลไหมครับวันนี้ครับผม <laughs> อ่ะนะครับผมอ่าอ่าแล้วแต่นะครับผมคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับจะสั่งให้น้องผ่านทางไลฟ์สดก็ได้นะครับอ่า แต่ไลฟ์สดนี้พ่อควานนะครับผมอ่าพามาชมความน่ารักของน้องเนาะนะครับกับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับตอนนี้ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นบ้านของน้องเอลซ่านะครับ จะประมาณนี้นี่คือข้างบนนั้นก็เป็นตัวอ่าเสบียงนะครับเสบียงนะครับอ่าเป็นทุกๆคะแนนของพี่ๆใจดีนะครับที่อ่ามาอุดหนุนนะครับเพื่อเป็นกล้วยให้น้องได้มีทานในแต่ละวันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เอ็นดูน้องนะครับเข้ามาร่วมอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ของน้องนะครับน้องก็จะได้มีกล้วยสุกๆไว้ทานในแต่ละวันนะครับจะได้มีต้นหญ้าต้นอ้อยต้นสับปะรดไว้ทานขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ้าวทำไมนิ่งแบบนี้นะเอลซ่า เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านะครับแป๊บหนึ่ง เอลซ่าถ้าเจอน้ำนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ <laughs> น่ารักหรือเปล่าเดี๋ยวจะพามาชมข้างหน้านะครับจะมามาชมข้างหน้า ประมาณนี้เลย เอลซ่าได้เห็นเห็นเสียงรถมา <laughs> จะมีเสียงรถ ก็นะครับทางบ้านของน้องก็จะอยู่ติดกับอ่าถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับไปจะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรถประจำตำแหน่งของน้องเอลซ่านะครับ <laughs> ไว้ตัดหญ้านะครับข้างหลังก็จะเป็นหญ้าเนเปียนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นอ้อยที่พ่อควานไปตัดมาเนาะ ดูคันคัน มีคันเล็กน้อย <laughs> อันนี้ก็จะมี เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี มาชมน้องเอลซ่านะครับ <laughs> อ่านะครับผมอ่าบ้านน้องเอลซ่าก็อยู่ติดถนนนะครับก็ทำอ่าไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นนะครับก็จะมีน้องๆนะครับอ่าเด็กน้อยนะครับที่มาชมความน่ารักของน้องเนาะ ครับ แม่ควานของเรามาแล้วนะครับแม่ควานได้อะไรกับข้าวเนาะนี่ เอลซ่าเอ้ย ไหนเอลซ่าหันมาทางนี้หน่อยเอลซ่าเร็ว เอลซ่าทำอะไรไม่รู้ โอ้ยตาโตหูตั้งเลย เอลซ่าตาโตหูตั้งเลยไหนดูหน่อย <laughs> โอ้ตาโตมากเลยนะครับโอ้ยนั่งอีกแล้วโอ้ยนั่งตรงนี้แหละเนาะ อ่าทันตรงไหนก็นั่งตรงนั้นเลยเอลซ่านี่ นอนอีกแล้ว ไปนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วแวก ก็จะเห็นเด็กน้อยด้วย อาจจะผ่านจะอยู่ติดถนนคอนกรีตนะครับ ก็จะมีเด็กๆที่ขี่รถเข้ามานะครับ ก็จะมาแวะมาดูน้องนะครับ แวะมาเล่นกับน้อง โอ้ยเอลซ่าเล่นแรงมากเลยนะครับ อย่าให้เอลซ่าได้เล่นเด้อ เอลซ่าเล่นแรงเด้อพ่อเด้อ พี่เอลพี่เอลเอ้ย โอ้พี่เอล ดียังไงพ่อควานขอจบไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับช่องเอลซ่ามาแล้วจ้าด้วยนะครับผม ไลฟ์สดช่วงเย็นๆนะครับก็ขอนะครับจากกันไปด้วยนะครับกับบรรยากาศนะครับที่อ้อมกอดบ้านเกิดของน้องนะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโอ้ยนอนอีกแล้ว สวัสดีครับพี่บูมนะโอ้ยพี่บูมเราหาหน้าหาตายไปนานเลยนะครับผมพี่บูมเป็นอย่างไรบ้างนะครับสบายดีหรือเปล่า นะครับโอ้พี่ชายสุดหล่อของเรานะครับวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะทานข้าวหรือยังครับพี่บูม <laughs> บูมทานข้าวหรือยังครับได้อะไรทานข้าวเนาะนะครับ สบายดีครับครับผมนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่บูมนะครับผม อ่ายังครับครับผม <laughs> พ่อควานเองก็วันนี้ไม่รู้แม่ควานของเราได้เมนูอะไรเนาะ <laughs> แม่ควานได้โอ้สุกี้เลยนะโอ้ยร้อนๆนะครับพี่บูมเป็นตาแสบแท้พี่บูมเอ้ยเนาะ <laughs> เป็นตาแสบหลายนะครับ นอนเล่นสนุกเขาเลยครับผมแม่ตุ๊กจ๋า ดูนะครับ อ่าชักดิ้นชักงออยู่นี่แหละน้องเอล หางก็ดิ้นด็อกเด็กด็อกเด็กไปมาเลยนะครับ อ่าช่วยคุณยายครับครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่ะรู้สึกว่านิ่งไปนิดนึงนะครับนอนหลับจริงหรือเปล่าเอลซ่าเนี่ย <laughs> อ่ะไปหาพี่พลายบุญโชคกับแม่ทมี่ไหมครับโอ้วันนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ อาควานนะครับน้องควานของพลายบุญโชคไปทหารแล้วนะครับผม ไปทหารแล้วนะครับอ่า น้องเตยของเรานะครับไปรับใช้ชาติแล้วนะครับคุณแม่ตุ๊กจ๋านะครับวันนี้เพิ่งเดินทางเมื่อตอนเช้านะครับ เพิ่งเดินทางเมื่อตอนเช้าเนาะนะครับ อาช่างคอมพิวเตอร์ดูช่องคุณยายครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่บูม อ่าพลายบุญโชคตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านช้างเลี้ยงนะครับอยู่ที่บ้านตะกลางนะครับผมก็นะครับให้อ่า ทางควานช้างนะครับผู้ชำนาญการนะครับดูแลแทนเนาะนะครับเนื่องจากน้องควานเต้ยนะครับก็ต้องไปรับใช้ชาตินะครับ อ่าพัดสองนะครับผมไปรับใช้ชาติแล้วนะครับ อ่าเดินไปเดินมานะครับถนนสายนี้เลยนะครับเห็นน้องเอลซ่าทุกวันเลย <laughs> ตอนกลางคืนคุณแม่ก็จะไปล่ามอีกที่หนึ่งนะครับ โทรศัพท์ใช้ฝากช่องครับครับผม อาบน้ำเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับผมก็โอ้น้องเอลซ่าจะเล่นแรงมากเลยนะครับเวลาแบบ เหมือนเขาจะเล่นอะไรเล่นทรายหรือเล่นดินเขาจะเอาเต็มที่เลยนะครับเขาไม่มีแบบว่าผ่อนเบานะครับเขาจะแบบ โอ้ทุ่มเต็มที่เลยเอลซ่า <laughs> โด่งมากินด้วยกันครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายสุดหล่อมากๆเลยนะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับ ก็ให้นะครับอาทานอย่างมีความสุขนะครับทานอย่างอร่อยอร่อยเนาะนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อ่าเดี๋ยวยังไงพ่อควานจะขอจบไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็อ่าจากกันไปด้วยภาพน่ารักน่ารักของน้องเอลซ่านะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม ควานพี่บุญโชคชื่ออะไรคะควานพี่บุญโชคชื่อควานเต้ยครับแม่ตุ๊ก ชื่อควานเต้ยนะครับตอนนี้ไปรับใช้ชาติแล้วนะครับอ่าพัดสองเนาะ นะครับเมื่อเช้าก็เพิ่งเดินทางไปนะครับไปที่ตัวอำเภอนะครับเพื่อจะไปรอขึ้นรถนะครับไปทำการรับใช้ชาตินะครับ ควานของพี่บุญโชคควานคนใหม่เลยครับแม่ตุ๊ก หรือยังไงนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแม่ตุ๊กจ๋า โอ้คนใหม่ค่ะนะครับผมก็เขาไม่มีช่องนะครับเขาไม่มีช่อง YouTube นะครับแม่ตุ๊ก เขาไม่ได้ทำช่องนะครับถ้าตามที่พ่อควานทราบมานะ ควานคนใหม่ของพี่บุญโชคเขาไม่มีช่องนะครับผม อ่าเขาก็มีช้างของเขาอยู่แล้วนะครับแต่อ่าเขาแบบ เขาก็เป็นควานช้างชำนาญการนะครับผมอ่าทางควานนะครับทางอ่าน้องควานเต้ยก็นะครับได้อาพาพลายบุญโชคไปฝากนะครับฝากเลี้ยงเนาะนะครับระหว่างที่ไปรับใช้ชาตินะครับแม่ตุ๊ก เขาไม่น่าจะมีช่องนะครับตามที่พ่อควานทราบมาเนาะ นะครับยังไงก็ขอนะครับจบไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องน้องเอลซ่ามาแล้วจ้านะครับฝากเป็นกำลังใจให้นะครับกับน้องเอลซ่าด้วยนะครับสำหรับรายนี้พ่อควานขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ